โอ้น้องๆกินไก่ เค เอฟ ซี ไม่ได้
เค เอฟซี
เฮ้ย ใครบอกว่าจะให้พวกแกสองคนกิน
ก็พ่อเป็นคนสั่งอ่ะ
ฉันจะซื้อมากินเอง
เอ้า
อืม
อ่าไก่ เค เอฟ ซี
กินน่ากินจัง
อืม
อืมอืม กินจน
สบายจังเลยอ่ะ
เออ เล่นกับน้องอย่างเนี้ยแหละพอถ้าใครไม่เล่นกับน้องแล้วก็เดี๋ยวฉันจะตี เฮ้ย ดีเจ แกอ้วนเป็นหมูอย่างเนี้ยก็แกไม่เล่นกับน้องไงไปเล่นกับลูกฉันเดี๋ยวนี้ไป แกก็เล่นกับลูกฉันดีๆด้วยล่ะเข้าใจไหม
หนูไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ
แล้วไงใครแคร์เอาละเพื่อเป็นการตอบแทนการเลี้ยงน้องเนี่ยอยากกินอะไรเดี๋ยวไปซื้อมาให้
ไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ
โอ้โหกินของแพงซะด้วยเดี๋ยวโทรขอตังค์แม่พวกแกก่อน ตึ๊บ ฮัลโหล ที่รักจ๋าขอตังค์หน่อยซื้อไก่ เค เอฟ ซี ให้ลูกๆคุณเนี่ยเขาอยากกิน สองพันจ้ะ โอเคโอนมาเลยนะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะเอาเงินโอนไปให้น้องนุ่นด้วย
ดีเจอะไรนุ่นๆน่ะ
ใช่ อะไรคือน้องนุ่น
น้องนุ่นหรือว่าพ่อพ่อซื้อนุ่นมาทำหมอน
ก็น่าจะใช่ละมั้ง
ไม่มีอะไร
อ่าซื้อมาแล้วนี่ไก่ เค เอฟ ซี ถังใหญ่เลย <laughs> หลายคนคงคิดว่าพ่อหลวงตู่ใจดีแล้วแต่จริงๆไม่ใช่พ่อหลวงตู่จะเอามากินเอง <laughs> อ่าพ่อกลับมาแล้วน้องๆ
เฮ้ยดีเจเค เอฟ ซี
อ๋อโอ้น้องๆกินไก่ เค เอฟ ซี ไม่ได้เฮ้ย
เค เอฟ ซี
ใครบอกว่าจะให้พวกแกสองคนกิน
ก็พ่อเป็นคนสั่งอ่ะ
ฉันจะซื้อมากินเอง
เอ้า
ข้าวในบ้านก็มีมาม่าก็มีไข่ก็มีไปทอดสิ
อยากกินอยากกิน
ไอ้ถ้าเกิดว่าดูแลน้องดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้กินดูน้องไป อืมไก่ วิงแซบ
อ่าไก่ เค เอฟ ซี
กินน่ากินจัง
อืม
อยากกินจัง
อืมอืมอืม เออ ฟันอยู่นี่เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนอืม อืม อ่าเหมือนเดิมแล้วกินต่อ เอ๊ะพวกนี้อยากกินใช่ไหม คิดออกแล้ว เราจะแกล้งไอ้กินใส่พริกให้เผ็ดไอ้พวกเนี้ยไม่อยากกินของของเราอีกต่อไป ใส่พริกก่อน นี่ คลุกพริก ที่เผ็ดที่สุดในโลกอ่ะทั้งสองคนอยากกินใช่ไหม
ครับ
อ่านี่เอาไปอ่าวิงแซ่บอร่อยแน่นอน
มันเผ็ดแปลกๆ
เนี่ยแหละผลของการเป็นเด็กตะกละเจอพ่อลุงตู่แก้เผ็ดไปเลย <laughs> เพราะฉันคือพ่อลุงตู่ใจร้ายรักลูกไม่เท่ากัน <laughs> แถมฟันหักด้วยนะ <laughs> จบได้แล้ว
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ